พระองค์ไม่รู้ว่ากูมีลูกมีเมียแล้ว
กูบอกไม่ทันแล้ว
แล้วกูจะทำยังไงวะเนี่ย
ลักษณะนี้มัดมือชกก็กลับคืนขุนทนไปก่อนแล้วกัน
เป็นอะไรกัน
กูไม่อยากแต่งงานน่ะ
ไม่อยากแต่งงานก็หาวิธีดิหาวิธีดิ
กูไม่ชอบคนกูไม่ชอบคนผอม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกินให้อ้วนได้ไม่เป็นไร
มีไส้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
มี
เนี่ยอย่างนี้ดี
มี
เดี๋ยวเดี๋ยววันที่เก้าวันที่สิบเราไปเล่นนู่นไงชลบุรี
เออ
เอาไปเล่นน้ำทะเลได้โต้คลื่นกระดาษโต้คลื่น
นี่คนนะไม่ใช่กระดาน
เออเออองค์หญิงพี่ค่ะ
ฮะ
คือว่าฉันเนี่ยคงจะแต่งงานกับกับองค์หญิงไม่ได้พี่ค่ะ
ไม่ได้แน่นอน
ทำไมอ่ะ
ของฉันน่ะเป็นเป็นผู้ชายโรคจิต
ผู้ชายโรคจิตยังไงอ่ะ
ใช่พี่ค่ะเออเวลาจะนอนกับเมียต้องเตะต้องกระทืบก่อนพี่ค่ะ
ตั้งแต่ต้องกระทืบ
กลัวกลัวกลัว
แน่นอนไม่ไม่อยากแต่งแน่นอน
ชอบ
แน่
เอาทางเลยอ่ะ
ซาดิสนะเนี่ย
ชอบซาดิ
ฮะ
เป็นคนที่ซาดิส
สเนาะไม่เป็นไรคนซาดิสต้องคู่กับคนเป็นฮิสทีเรีย
อ๋อ
อ้าว
หนักเข้าไปใหญ่เลยเออ
บ้าผู้ชา
เออองค์หญิงพี่ค่ะนอกจากเตะนอกจากกระทืบแล้ว
ย
ผมฉันยังชอบเอามีดฟันหน้าด้วยพี่ค่ะ
ไม่เป็นไร ข้างๆวังมีโรงพยาบาลเดี๋ยวเย็บเย็บเย็บแล้วกลับมานอนต่อได้
เมียเก่าเนี่ยหน้าหายไปแถบเลย
เหลือไว้ตั้งแถบก็ยังดี
ไม่กลัวมั้งเหรอ
ผมฉันชอบเตะผู้หญิงนะ
ได้ต้องต้องตบต้องเตะถึงจะนอนหลับ
ทนได้นะ
ทนได้
พอได้มิวสิกมา
พระแม่ทัพ
จะมีผัวแล้วแม่จ๋า
รู้สึกว่าจะไม่เป็นผลแล้วล่ะ จะทำยังไงให้องค์หญิงเบื่อ
จะมีผัวไม่ต้องรักเลยนะคิดดูสิ
จัดให้แบบเจนนี่ไปเลย
อะไร
จะได้จะได้หย่า
โอ้ เจ้าดวง พวงพุ่ม ช่างชุ่มมือ ช้ำมือ
อ่อนช้อย
ที่เรียนมาจากกรมศิลป์เลยเนี่ยค่ะ
อ่อนช้อย กรมศิลป์และกรมราชทัณฑ์เนี่ย
หน้าชูชุบ อุปถัมภ์ ให้หนัก ใจ
เดี๋ยวจะรู้สึกเดี๋ยวจะรู้สึก
ไม่ให้ตั้งหลักเลยเหรอ ชอบชอบแบบนี้แสบๆคันๆค่ะ
ชอบของหนักไว้คนอะไร
ลูกกอดรัก ฟัดเหวียง
โอ้โหตายตาย
ให้เดียงตาย
ตายแน่อย่างนี้อยู่ไม่เกินสามวันเลิก
มึงดู
แล้วยังยิ้มได้เหรอ ผู้หญิงอะไรวะเนี่ย
ทั้งเข่าศอก ศอกให้
โอ้โห
ไส้แตกเลย
นี่ผู้หญิงหรือก็สอบทรายเนี่ย
ขนาดนี้เหรอเนี่ย
ผมหญิงเลิกเลยอย่างเงี้ย อย่าไปอยู่เลย เอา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 หนีไปไหนแม่
เจ็บก็เจ็บ อร่อยก็อร่อย ถูกต่อย
เอา
เสย
จะไปไหนเนี่ย
ตั้งหลักไงตั้งหลักตั้งหลัก
เอาตั้งหลักตั้งหลักไกลเลย
มาเนี่ย มันไม่แต่งนะ
เดี๋ยววิ่งหนีไกลเนี่ยเขาเหนื่อยนะ
ฉันซา ดิส จริงเลย เพิ่งเคยโดน
อยู่ได้จะรู้ไห
หนักไปบ้างเบาบ้างยอมโชคโชน
จะหนีไปไหนแล้ว
ไปไหน
จะเหวียงโยนขอให้พี่ เข้าห้อง
นี่ไม่อยู่ทางนี้
นอน
ก็ร้องผิดไม่แล้ว
ใคร
ยังไง
แม้เธอทนได้ อย่าไว้วัน
ก็ได้ ทั้งแสบทั้งคันตัวสั่นคอน
นี่ตั้งท่าตั้งท่า ตั้งท่าสู้ตั้งท่าสู้
งั้นเธออย่าช้า อนาทร
นี่นี่นี่ตั้งการสู้ ตั้งการสู้
จะพาน้องเข้านอน
มาดิ
บนยอดแม่
หาเมนไม่เจอ
จะไปนอนทำไมไม่ยอดเลย
มาดิ
โดนขนาดนี้ยังไม่รู้สึกรู้สายังยิ้มได้นะ ไป องค์หญิงจะตายหรือเจ้านายมึงจะตายกันแน่วะเนี่ย ตีไปเหนื่อยไปโอ้